ผีแดงกูรูวันนี้เสนอตอน 5 นักเตะเตรียมลาแมนยู ถ้าจะให้พูดถึงความฝันของใครหลายๆคน ที่อยากจะมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด เชื่อว่ามีคนมากมายที่มีความฝันนี้อยู่ และเมื่อทำตามความฝันสำเร็จ ก็คือการย้ายไปเล่นให้กับแมนยู สิ่งที่ยากที่สุดยังคงเป็นเรื่องของการรักษาฟอร์มการเล่น เพื่อที่จะได้เล่นเป็นตัวจริงในทุกๆนัด แต่ถ้าหากไปเป็นดังที่หวัง คุณก็อาจจะเป็นได้เพียงตัวสำรอง ถ้าร้ายแรงขึ้นก็อาจจะถึงขั้นไม่มีชื่ออยู่ในการทำทีม บางทีก็อาจจะเจอปัญหาอื่นๆรุมเร้าเล่นงานอีกเช่นกัน และล่าสุด สื่อผู้ดีเปิดเผยรายชื่อ 5 นักเตะแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่มีโอกาสอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้ ดาบิด เดเคอา แม้นายทวารสเปนิชจะยึดตำแหน่งมือหนึ่งของปีศาจแดงมาเหนียวแน่นเป็นเวลานาน แต่ฤดูกาลนี้กลับทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก และมีส่วนผิดพลาดให้เห็นหลายครั้ง เดเคอาสร้างความผิดพลาดจนนำไปสู่การเสียประตู 3 ลูกในซีซั่นนี้ มากเป็นอันดับ 2 ร่วมของลีก ทำให้มีข่าวว่าปีศาจแดงจะดึงดีนแฮนเดอร์สันมาเป็นมือหนึ่งในซีซั่นหน้า หลังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับการเฝ้าเสาให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแบบยืมตัว เดเคอาตกเป็นข่าวพัวพันกับเรอัลมาดริดมานานแล้ว และมีรายงานว่าราชันชุดขาวพร้อมจ่าย 70 ล้านปอนด์คว้าไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ เจสซี่ ลินการ์ด ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าลินการ์ดจะเป็นลูกรักของโอเร่ กุนนาร์ โซชา แต่ช่วงหลังกลายเป็นว่าเจ้าตัวไม่น่ามีอนาคตกับปีศาจแดงอีกแล้ว ฤดูกาลนี้ลินการ์ดทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง โดยทำประตูและแอสซิสต์ไม่ได้เลย ตลอดการลงเล่นเกมลีก 20 นัด จากการลงเล่นตัวจริงทั้งหมด 9 นัด และสำรองอีก 11 นัด ทำให้โซชาเล็งที่จะทำเงินจากการขายดาวเตะวัย 27 ปีในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังช่วงที่ผ่านมาลงทุนไปกับการคว้าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์ อารอนฟันบิสซาก้า และล่าสุดบรูโน่ เฟอร์นันเดส ลินการ์ดเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกไม่ถึง 16 เดือน ทำให้สโมสรพร้อมจะขายทิ้งในซัมเมอร์นี้ เพื่อระดมทุนไปซื้อแจ็ค กรีลิชหรือเจมส์แมดิสันต่อไป พอล ป็อกบา นี่อาจจะเป็นการย้ายทีมที่สร้างความฮือฮาครั้งใหญ่ในซัมเมอร์นี้ หลังปีศาจแดง ลงทุนทุ่มเงินไปถึง 89 ล้านปอนด์ ดึงพอล ป็อกบากลับจากยูเวนตุสเมื่อปี 2016 พอล ป็อกบาเป็นดาวซัลโวสูงสุดของปีศาจแดงเมื่อฤดูกาลที่แล้ว หลังยิงไป 16 ประตูในทุกรายการ แต่ซีซั่นนี้เจ้าตัวเพิ่งลงเล่นไปแค่ 8 เกมเท่านั้น หลังบาดเจ็บข้อเท้าจนต้องเข้ารับการผ่าตัด ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสมีข่าวออกมาตลอดว่าอยากย้ายทีม โดยสโมสรที่สนใจรับเซ้งไปใช้งานต่อมีอยู่ 3 รายก็คือ เรอัลมาดริด ยูเวนตุส และปารีสแซงต์แชร์กแมง อเล็กซิส ซานเชซ อนาคตกองหน้าทีมชาติชิลีกับปีศาจแดงดูเหมือนจะจบลงไปแล้ว ตั้งแต่โดนปล่อยตัวให้อินเตอร์มิลานยืมใช้งานเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว งูใหญ่พร้อมที่จะเปิดฉากเจรจาเพื่อคว้าตัวอเล็กซิสมาร่วมทีมแบบถาวร แต่ข้อแม้ก็คือว่านักเตะจะต้องยอมลดค่าเหนื่อยครึ่งหนึ่งจากการที่ได้รับปัจจุบันจาก 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ มีความเป็นไปได้สูงว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะขายเจ้าตัวออกไป เนื่องจากพวกเขาจะได้ประหยัดเงินที่ต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้กับนักเตะประมาณ 16.5 ล้านปอนด์ทุกๆปี จนกระทั่งครบสัญญา มาร์กอส โรโฮ โรโฮย้ายกลับมาเล่นให้กับเอสตูเดนเตส สโมสรดังในลีกบ้านเกิดที่อาร์เจนตินาแบบสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซีซั่นนี้กองหลังชาวอาร์เจนไตน์กลายเป็นแข้งส่วนเกินของปีศาจแดง โดยได้ลงเล่นรวมทุกรายการไปแค่ 9 นัดเท่านั้น ในเวลานี้โซชาใช้แฮร์รี่แม็กไกวร์กับวิกเตอร์ลินดิเลิฟเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กตัวหลัก และยังมีอิริกบายี่กับฟิลโจนเป็นตัวสำรอง ทำให้น่าจะขายขาดโรโฮในซัมเมอร์นี้ และจบไปแล้วสำหรับ 5 นักเตะเตรียมลาแมนยู คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลย หรือถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Where you I will be.